สวัสดีครับพอดีมีถามมาเนาะว่าเอ๊ะในกรณีถ้าสมมุติว่าต้องการเอ่อทำสินค้าตัวเดียวนะครับแต่ว่าเป็นสองรายการเนาะเช่นเป็นตั๋วเด็กกับตั๋วผู้ใหญ่นะจะทำยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะก็อย่างแรกนะครับมาที่ add new นะครับแบบนี้เนาะ พอขึ้นมาแล้วนะครับแบบนี้เราก็ใส่ชื่อ product ไปนะเช่นเอาเป็นง่ายๆเลยเนาะ อ่ะแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เราใส่เป็น เอ่อ demo text ไปก่อนนะครับสำคัญก็คือตรงส่วนนี้นะครับตรง product data นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นเราเลือกเป็น variable นะครับ product นะแบบนี้เนาะจากนั้นนะครับมาที่ attribute นะครับตรงนี้นะครับ custom product attribute นะครับให้เรากด add ไปเนาะ แล้วเราก็ทำการตั้งชื่อไปนะครับเช่นเอ่อ type นะครับ แบบนี้เนาะตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่ามีหลายอันนะให้คั่นด้วยไปนะครับไปมันจะอยู่ข้างบน enter นะหรือว่าเป็นตรงคอคนนะผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะอ่ะเช่นเป็นผู้ใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่ นะครับแล้วก็ เด็กนะครับแบบนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดตรงนี้นะครับ use for variation นะครับแบบนี้นะกด save attribute ไปนะครับจากนั้นนะครับ ก็มาตรงส่วน variation นะครับตรงนี้นะแล้วก็ add variation นะครับแบบนี้เนาะ create from all attribute นะแบบนี้นะครับก็กด go ไปนะครับ ที่จริงมันตรงนี้เนี่ยก็คือถ้าสมมุติว่ามีหลายสีหลายไซส์นะมันก็จะมาคูณกันนะเช่นสามไซส์สองสีนะครับก็คูณกันก็จะได้หก ตรงนี้ก็เขาจะเพิ่มเป็นในส่วนของตัวผู้ใหญ่กับเด็กมาให้นะครับวิธีการใส่ข้อมูลก็กดตรงนี้นะครับแล้วก็ไปเลือกรูปของเรานะ ผมอัปโหลดรูปไปแล้วแหละก็เป็นผู้ใหญ่นะครับแบบนี้กดไปปึ้งจากนั้นนะครับเราก็มากำหนด price นะครับก็อยู่ที่ ห้าพัน นะครับเอ้ย ห้าพัน เนาะแบบนี้นะครับ แล้วก็พวกนี้ก็คือโอเคไม่มีปัญหาอะไรเนาะแล้วก็ของเด็กนะครับเรามากดตรงนี้แล้วก็ใส่ภาพไปนะครับแบบนี้ โอเคนะครับแล้วก็ใส่ราคาไปนะเช่น สองพันห้าร้อย นะครับ อ่ะแบบนี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะโอเคเขาก็ทำการ ปรับแต่งให้นะไปที่คลิกที่ variation อีกทีหนึ่งนะตรงนี้เนี่ยมันจะมี default value นะครับให้เราเลือกเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กก็ได้นะตามแต่เราต้องการนะกด save change ไปนะครับ จากนั้นก็มาดูในส่วนของตัว product image นะ ผมก็เลือกเป็นอันเป็นผู้ใหญ่แล้วกันนะ ก็กด save product นะครับแบบนี้กด publish ไปนะ เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราก็ไปดูที่ view product กันนะครับ ตอนนี้นะครับเวลาที่เลือกมานะมันจะเป็นหน้าปกของเราปกติก่อนนะแล้วก็ type เนี่ยก็คืออันที่เราเลือกเป็น select ไว้เนาะก็เป็นผู้ใหญ่นะครับแล้วเราก็สามารถเลือกเด็กตรงนี้ได้นะราคาก็จะเปลี่ยนภาพก็จะเปลี่ยนไปนะครับหวังว่าจะได้ประโยชน์กันนะครับขอบคุณครับอ้อตอนนี้มีคอร์สสอน ส่วนตัวด้วยนะครับก็อยู่ที่สี่ชั่วโมงเอ่อ สามพันห้าร้อย ประมาณนั้นนะครับสี่ชั่วโมง สามพันห้าร้อย นะก็เดี๋ยวนัดเจอกันได้นะครับ อ๋อน่าจะเป็น basic WordPress ทั้งหมดนะครับโอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ